รู้สิ่งนี้ตัดคลิปเร็วขึ้นทันที 10 เท่า ผมครูอิ๊ดดี้สอนตัดต่อวิดีโอใน kinemaster นะฮะ ตอนนี้ประสบการณ์ก็คือใช้แอปมาแล้ว 2 ปี สิ่งที่มือใหม่หลายคนมักพลาดกันคืออะไรรู้ปะเวลาที่นำคลิปเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ผมจะให้วิธีการนี้ลองไปทำดูนะครับ ตอนที่เรานำคลิปวิดีโอเข้ามาเนี่ย ให้เพื่อนๆทุกคนเลือกใน layer หลัก แล้วให้เราเนี่ยนั่งฟังคลิปของเราก่อนว่าคำไหนนะฮะคำไหนที่เราไม่ต้องการให้ตัดคำนั้นออกก่อน เช่น เราอัดคลิปวิดีโอมายาวๆใช่ไหม มันจะมีบางช่วงที่เราพูดคำว่า ครับ นะครับ ค่ะ นะคะ คนส่วนใหญ่พูดคำนี้ไม่รู้ตัวครับ แต่ให้เพื่อนๆทุกคนไปนั่งฟังและตัดตรงนั้นออก โอเคไหมครับ แล้วช่วงที่เราพูดผิดก็ให้ตัดตรงนี้ออกเช่นเดียวกัน แล้วฟังแบบนี้ทั้งคลิป พอเราตัดได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยไป step ต่อไปโอเคเปล่าไม่ใช่ว่านำคลิปเข้ามาแล้วใส่เพลงใส่ตัวหนังสือเสร็จจบไม่ใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากทำคลิปให้พรีเมียม บางครั้งเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมอยากจะออกกล้อง ให้เอาวิธีการนี้ไปลองใช้ดูโอเคไหมครับ มันจะทำให้คลิปของเราเนี่ยตัดเร็วขึ้นมากกว่าเดิม เพื่อนก็ลองเอาวิธีการนี้ไปทำดูนะครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอป kinemaster อีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะ เดี๋ยวผมครูอิ๊ดดี้จะมาทำคลิปตอบให้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ